วันนี้เรามีเคสแก้จมูกมาให้ชมกันอีกแล้วค่ะ เคสนี้คือเสริมมาแล้ว สี่ ครั้ง
อื
อ่า แล้วก็เคยฉีดฟิลเลอร์มาด้วย
ม
อ่ะสิบกว่าปีนะคะ
โอ้นานนะเนี่ย
อ่า ใช่ แล้วก็ปัญหาของคนไข้นะคะ ก็จะเป็น อ่าเดี๋ยวเราให้ดูเนาะ
ใช
ใช่ เป็นคน่จมูกสั้นนะคะ แค่นี้เอง แล้วก็เออฐานจมูกมีความไม่เท่ากันค่ะ
อืม
แล้วก็คนไข้เนี่ยอยากจะแบบเน้นยืดปลายให้ดู smooth เห็นไหม
อ่า อ่าใช
งุ้มงุ้มมากเลยนะคะ
่โค้งเว้าเลย
แล้วก็ มองข้างๆคือแบบทู่มาก ดูแบบเป็นจมูกแบบทู่ๆเนาะ
ใช่ ใช่โอเคค่ะ
อ่าจะเห็นได้ชัดเลยว่าปลายเชิดขึ้น
อ่า
ปลายแบบพุ่งขึ้นนะคะ
ใช
พุ่งขึ้น่จากเดิมเนาะ เพราะว่าจมูกเดิมของคนไข้เนี่ยจะเห็นได้ชัดเลยว่ามันงุ้มลงอย่างนี้เลยนะคะ
อ่าตอนนี้ก็คือพุ่งแล้ว
อ่าแต่ว่าจมูก ใช่จมูกใหม่ก็คือพุ่งแล้วนะคะนี่
ใช่แถมเพิ่ม slope ตรงสันจมูกเนาะ
ใช่ใช่ก็จะดูเป็นธรรมชาติมากขึ้น
ใช่และอีกอย่างหนึ่งรับกับหน้าผากนะคะเพราะหน้าผากของคนไข้มีความนูนนิดเล็กน้อย
ใช่แล้วค่ะก็คือแต่การที่ทำให้จมูกดูพุ่งขึ้นเนี่ยมันจะทำให้ดูจมูกยาวขึ้นด้วย
อ่า ใช่แล้วทำให้ใบหน้าดูยาวขึ้นนะ
ใช่เพราะว่าคนไข้เนี่ยจมูกสั้นนะคะพอเราทำให้จมูก่ยาวขึ้นปลายจมูกยาวขึ้นแถมมันก็ทำให้คนไข้ดูจมูกยาวขึ้น
ใช อ่า
ใช่แล้ว แล้วถ้าคนที่จมูกยาวขึ้นนะคะ ก็จะทำให้หน้าดูเล็กแล้วก็หน้าดูเรียวขึ้นด้วย อันนี้คือเป็นเป็นแบ่บองค์ประกอบใบหน้าของเราเนาะอ่าสำหรับเทคนิคที่ใช้ก็คือเทคนิค
ใช อ่า
Open Recon เนาะเทคนิค Open Recon ก็เหมือนเดิมค่ะ แก้ไขปัญหาได้ทั่วไปเลยก็คือฐานจมูก แก้ไขได้แบบตรงจุดเลยแบบถ้าเกิดเรายัดซิลิโคนเข้าไปเฉยๆสำหรับคนที่ปลายงุ้มปลายใหญ่อะไรเงี้ย
อืม อ่า
ยัดการยัดซิลิโคนเข้าไปเนี่ยมันจะยิ่งไปทำให้ปลายใหญ่ขึ้น
ใช
มันไม่ได้ช่วย่ทำให้ปลายเล็กลงเนาะแต่ว่าเทคนิค Open Recon เนี่ยจะช่วยแก้ปัญหาภายในเลยก็คือปลายจมูกเล็กปลายจมูกบางปลายจมูกอะไรอย่างงี้แก้ไขได้หมดเลยนะคะ
ใช่เพราะว่าเทคนิคนี้คือเป็นการผ่าตัดแล้วก็เข้าไปแบบแก้ไขโครงสร้างภายในจมูกทั้งหมดเนาะ
ใช่ มันมันเป็นการปรับโครงสร้างภายในจมูกนะคะทำให้ทำให้แบบมันแก้ไขได้ได้ลงตัวมากใช่
ใช่ ตรงจุดอ่าแล้วก็ครบทุกอย่างเลย
ใช่ ใช่แล้วก็โดยคุณหมอต้นปิยพลคุณหมอต้นปิยพล่นี่ประสบการณ์สิบกว่าปีปลอดภัยหายห่วงมีช่ำชองแล้วคนนี้ในการทำจมูกเนาะคุณหมอต้นเป็นค่นที่ใส่ใจทุกรายละเอียดของคนไข้นะคะแบบทำให้เหมาะกับใบหน้าของคนไข้อะไรอย่างนี้ที่สุดนะ
ใช อ่า ใช ใช่ แล้วคือแต่ละเคสคือไม่ต้องเป็นห่วงนะคะว่าจะเป็นทรงจมูกเดิมหรือทรงจมูกจะซ้ำกันหรือเปล่าแบบพิมพ์นิยมหรือเปล่า
ใช่ใช่
ไม่นะคะเพราะว่าคุณหมอต้นเนี่ยออกแบบวิเคราะห์ทั้งโครงหน้าของแต่ละบุคคลเลย
ใช่ทำจมูกแต่ว่าคุณหมอต้นดูทั้งหน้านะคะดูคางดูตาดูหน้าผากคุณหมอต้นดูหมดนะ
ใช่ ใช่ เพราะว่าออกมาจะได้แบบว่า
เหมาะกับใบหน้าใช่แล้วก็
ใช่ เหมาะกับใบหน้าของคนไข้ที่สุด
ใช่แล้วมันก็ทำให้องค์ประกอบภายใบหน้าของคนไข้เนี่ยดูแบบไปด้วยกันแล้วก็ดูสวยขึ้นใช่
อ่านี่นี่
จมูกใหม่ก็แก้ไขให้มันดีขึ้นจากเดิมนะคะ
ใช่ตอนนี้คือสวยขึ้นเลยนะจากรูจมูกที่ไม่เท่ากันเนาะแต่ขอ่แจ้งก่อนเลยว่าพื้นฐานพื้นฐานเดิมของคนไข้นะคะมีความฐานไม่เท่ากันเนาะ
ใช ใช่ก็คือคุณหมอจะแก้ไขให้มันดีขึ้นแต่อาจจะไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะเพราะว่าถ้าเกิดฐานของคนไข้มันไม่ดีอยู่แล้วเราก็ไม่สามารถจะปรับแก้อะไรได้มากนะคะ
ใช่ อ่า ใช่ถ้าฐานของคนไข้มีความเอียงหรือเบี้ยวอะไรอยู่แล้วเราสามารถปรับให้ได้ค่ะแต่อาจจะไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ ใช่ก็คือปรับให้ดีขึ้นดีขึ้นจากเดิมแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ
ใช่ ใช่ อืมอ่าเดี๋ยวแพนกลับมาข้างๆก่อนเดิมเนาะ
อ่าเดี๋ยวเรากลับมาดูด้านข้างกันก่อนเนา อ่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะ เหมือนเดิมเลย สามารถติดต่อมาที่แฟนเพจของเราได้นะคะ พีเมดคลินิกค่ะ หรือว่าจะเป็นไลน์ก็ได้
อืม
แอท พีเมด ส่งรูปด้านหน้า รูจมูก หน้าตรงหน้าข้าง อะไรอย่างงี้มามาให้แอดมินได้
อ่าหรือเรียกว่ารูปถ่ายหกมุมเนาะ
ใช่ มาให้มาให้แอดมินดูได้นะคะ
อ่า
แบบใช่ค่ะ
อ่ะ
คุณหมอต้นให้คำปรึกษาดีมากนะคะ ตรงจุดแน่นอนสำหรับใครที่ที่มีปัญหาทางด้านจมูกแบบแก้มาหลายหลายรอ่บ
อ่า ใช
ไม่จบสักที ลองเปิดใจคุยกับพีเมดเราดูนะคะอย่างคนนี้แก้มาแล้ว
ใช่คือต้องจบที่นี่แน่นอน
ใช่ อย่างคนนี้แก้มาแล้วสี่รอบ คือแบบ
อืม
คือต้องจบที่นี่แล้วแหละอ่า
ใช
ใช่ เพราะว่าเทคนิค
่
Open Recon นี่ถือว่าเป็นเทคนิคที่ตอบโจทย์ในทุกๆอย่างเนาะของปัญหาจมูกนะคะ
อ่าโอเคค่ะ
อ่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ